ในเรื่องของการที่เอาสายไฟลงพื้นดิน
อาค่ะ
ที่กำลังเป็นจุดทำหลายๆแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้พร้อมปรับผิวจราจรรอบคูเมืองเชียงใหม่ทันที หลังจากที่การไฟฟ้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำสายไฟและสายสื่อสารลงดินแล้วเสร็จ นางสาวสุธารัตน์สุดเขตรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่เปิดเผยถึงความพร้อมในการปรับปรุงพื้นผิวจราจรรอบคูเมืองว่าเทศบาลนครเชียงใหม่มีแผนปรับปรุงพื้นผิวจราจรบริเวณรอบคูเมืองเชียงใหม่ทั้งด้านนอกและด้านในโดยเริ่มจากถนนคูเมืองด้านนอกบริเวณประตูท่าแพเป็นพื้นที่แรกในช่วงเดือนพฤษภาคมและคาดว่าจะแล้วเสร็จทุกพื้นที่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
ค่ะและสำหรับการปรับปรุงพื้นผิวจราจรบริเวณถนนสายหลักคูเมืองด้านใน ก็จะเริ่มดำเนินการในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่โครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าในเมืองใหญ่ระยะที่หนึ่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และภาคีเครือข่ายแล้วเสร็จ และส่งมอบพื้นที่คืนให้กับเทศบาลนครเชียงใหม่ทั้งนี้หากประชาชนที่สัญจรไปมาในช่วงนี้ แล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็สามารถแจ้งมายังเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ ซึ่งก็จะประสานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบต่อไปค่ะ เราไปฟังเสียงของท่านรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่กันค่ะ
สำหรับใน สำหรับในเรื่องของการก่อสร้างสายไฟลงดินที่ดำเนินการร่วมกับไฟฟ้าร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นการปรับภูมิทัศน์เมืองเพื่อให้สวยงาม เราจะได้เห็นวัดวาอารามธรรมชาติเนี่ยที่ร่มรื่นโดยไม่มีสายไฟเนี่ยค่ะบดบังภูมิประเทศหรือบดบังสายตาของนักท่องเที่ยว แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวนะคะ เดินทางในเส้นคูเมืองค่ะ ไม่ได้รับความสะดวกสบายหรืออุบัติเหตุนะคะ สามารถแจ้งไปที่หน่วยงาน ซึ่งเราเองนะคะจะประชาสัมพันธ์ในเพจเทศบาลอยู่แล้ว ซึ่งหน่วยงานหลักที่ในการรับผิดชอบคือไฟฟ้า จะดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนในที่เกิดอุบัติเหตุหรือเกิดความเสียหายในทรัพย์สินที่เดินทางโดยในรอบคูเมือง
เทศบาลนครเชียงใหม่ยังมีแผนการดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ระบบสัญญาณไฟจราจร สัญญาณไฟทางข้าม ตลอดจนระบบกล้องวิดีโอวงจรปิด ซี ซี ที วี ควบคู่ไปด้วย เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชน และนักท่องเที่ยวที่สัญจรไปมาในเขตเมืองเก่า
ช่วงนี้ก็